สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการ improvise นะครับ มีนักเรียนถามว่าถ้าเกิดเราต้อง improvise ใน key F เนี่ย มันจะมีการเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลบ scale ก่อนนะครับ คือจริงๆการ improvise มันคือการบทสรุปของการฝึกทั้งหมดเลย แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราใช้ base แนวคิดพื้นฐานอะไรได้บ้างนะครับอันดับแรกคือ ผมจะมองไปที่ pentatonic ก่อนนะครับอ่า pentatonic ของ key F นะฮะหาตัว F ให้เจอก่อน ตัว F อยู่นี้กับตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ฟอร์ม pentatonic นะฮะในฟอร์มนี้อ่ะผิดแป๊บนึงนะฮะอ่าฟอร์มนี้นะครับ คือ C shape นั่นเองนะฮะฟอร์มนี้หลายคนอาจจะรู้จักกันดีนะครับนี่ลักษณะของฟอร์มนี้ แล้วก็อีก shape หนึ่งนะครับก็คือ shape ตรงนี้นะครับ shape ตรงนี้ก็คือ shape ที่เราใช้งานได้ค่อนข้างบ่อยนะครับหลายคนอาจจะมองเป็น D minor ก็ได้นะครับ หลายคนอาจจะมองเป็น F ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ เพราะว่า D minor มันก็เป็น relation กับ F อยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามองพูดถึงในเรื่องของตำแหน่งอย่างเดียวนะครับตำแหน่งอย่างเดียว เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีนะครับ โอเค นี่สองฟอร์มนะครับ ต่างกันชัดเจน เดี๋ยวผมจะลองอสร้างโดยเฉพาะวลีในสอง สอง pattern นี้ก่อนนะครับ ยังไม่พูดถึงฟอร์มที่เหลือนะครับกับ backing track นะครับ ดูว่าเอ้ยเราสามารถที่จะเล่นอะไรกับมันได้บ้างนะครับอ่าผมใช้เป็น pattern ของอสีดำก่อนฮะอ่าพูดง่ายๆก่อนนะฮะอ่าผมก็มองไปที่สายสามไปสี่ก่อนเนี่ยสายสามไปสองอ่าลองเล่นสีฟ้าดูบ้างฮะอะไรประมาณนี้นะครับอะไรประมาณนี้คือมันจะมีอาจจะมีในเรื่องของการแตก pattern ออกมาบ้างถ้าเรารู้จักในเรื่องของ one tone scale นะฮะ one tone scale ก็คือเทคนิคการตัดเอา pentatonic มาใช้นะครับกับรูปแบบฟอร์มต่างๆผมคำสอนใน YouTube ไปแล้วแหละนะฮะแต่ว่าลองดูนะฮะอย่างเช่นผมจะ add เอา one tone scale เข้าไปเนี่ยแบบนี้นะครับนี่เนี่ยตำแหน่งนี้เข้าไปนะฮะจำรูปแบบของสเกลปกติดีๆนะครับสีฟ้าเนี่ยมันก็จะสร้างวลีง่ายๆได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับอ่า อ่าสลับกับสเกล เห็นไหมว่าเราก็ใช้ลักษณะโทนสเกลสร้างเป็นวลีง่ายๆนะ อ่าโอเคทีนี้เราจะบวกเอาพวกลักษณะของ major scale เข้าไปด้วยนะครับอ่าเราก็มาดูว่า ถ้าเป็นลักษณะของ major scale ที่ครอบอยู่กับ pentatonic form นี้เนี่ยลักษณะเป็นไงบ้างนะครับ อะไรประมาณนี้นะนี่คือนี่คือลักษณะของการใช้สเกลเฉยๆนะครับเรายังไม่ได้บวกเอาพวกแบบเทคนิคอะไรเข้ามาดูวิธีคิดเลยนะฮะ โอเคนี่ลักษณะของอ่า pattern ห้า shape มันจะเป็นแนวตั้งง่ายๆนะครับผมก็เอาบางโน้ตเนี่ยมาใช้งานนะครับอย่างเช่น เนี่ยมันจะเพิ่มจาก pentatonic มาก็คือตัวนี้นะครับกับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวตัวนี้กับตัวนี้เท่านั้นเองนะครับอ่าลองดูนะครับ ลองดูนะ เนี่ยนะ เนี่ย เนี่ยมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย เนี่ย โอเคนี่คือคอนเซปต์ในสเกลง่ายๆพูดง่ายๆว่าถ้าเรารู้จาก shape มากพอเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ ขยายขอบเขตการเล่นไปได้ทั้งคอนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเนี่ยคือการ improvise นะครับในการนำเอาลักษณะของเทคนิคมาเอาลักษณะของสเกลมาเล่นนะครับแต่ทีนี้เราลองเป็นลักษณะของเทคนิคดูบ้างนะครับเราก็ มองเอาผมมองไปที่ลักษณะของการ sweep picking ก่อนนะครับเราก็ดูซิว่าไอ้ไอ้ shape ตรงนี้เนี่ย มันจะมี sweep picking รูปแบบไหนที่เราสามารถใช้ได้บ้างนะครับก็คืออ่าแบบนี้นะฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับตัดมาจากเจ้าตัว pentatonic ตัวนี้เนี่ย ตัดตัดมาแค่นี้ ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่า จะไปใช้ตอนไหนยังไงนะฮะนะแล้วก็ไหลๆมาก่อนนะ อ่าประมาณนี้ไล่ขึ้นมาตีตีตี นะ ถ้าเราเพิ่มตัวโน้ตเข้าไปนะครับ มันก็คือซ้อนเอา ตัวตัวนี้คือ B flat นะ B flat เข้ามา มันก็ยังเป็นโน้ตที่อยู่ในสเกลนั่นเองนะฮะคือคอร์ดที่อยู่ใน คีย์ของ F นะฮะ B flat เราพูดถึงแค่ตำแหน่งของ shape นี้ก่อนนะครับ ง่ายๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเรารู้จัก shape เยอะขึ้น เราก็จะสามารถมีตำแหน่งในการเล่นเยอะขึ้นนะฮะอ่าอย่างเช่นผมเอา pentatonic ตัวนี้ตัดออกมานะครับ แล้วเพิ่มโน้ตตัวนี้เข้าไปด้วยเนี่ยก็ได้ละ เนี่ยก็คือ เนี่ยตำแหน่ง pentatonic ตัวเนี้ย แต่ว่าผมเปลี่ยนจากตัวนี้มาเล่นเป็นตัวนี้แทนนะครับ เราก็ได้ตำแหน่งของการ sweep picking มาใช้งาน พูดง่ายๆมันก็คือ B flat major เซเว่น นั่นเองนะฮะเอาโอเค ลองไปใช้ดูนะครับ เนี่ย อะไรประมาณนี้ครับ อ่า G minor B flat นะ เนี่ยผมจริงๆผมเล่นไม่ได้สนคอร์ดเลยนะ <laughs> ผมแบบ คือเอาเมโลดี้ได้ยินในหัวก่อนนะ เนี่ยเปลี่ยน shape แล้ว one tone scale นะครับของ shape นี้ โอเคประมาณนี้ครับ แล้วก็ลองสังเกตด้วยว่าแต่ละ shape แต่ละอะไรพวกนี้มันมีวิธีการดันสายอย่างไรได้บ้างนะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะถูกดึงออกมาใช้นะครับ โดย โดยการโดยอัตโนมัติก่อนแต่ว่าก่อนที่เราจะนำมาปฏิบัติได้เนี่ยนะครับ เราจะพูดถึงการเรียนรู้ก่อน คือเราต้องเรียนรู้นะฮะเรียนรู้เรียนรู้ด้วยตัวเองจาก YouTube นะเรียนรู้จากคอร์สเรียน เรียนรู้จากการไปเรียนตัวต่อตัวนะครับ เสร็จแล้วก็มาทบทวนดูนะครับ ทบทวนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนแล้วก็ปฏิบัติจริงนะครับ บางคนแบบเรียนรู้ปุ๊บพอใช้งานจริงเอ๊ะทำไมมันไม่มันไม่ได้เหมือนอย่างเขาอะไรเงี้ย จริงๆมันต้องเกิดการแบบทบทวนความรู้ก่อนนะครับ อาศัยการฝึกซ้ำฝึกซ้อมซ้ำๆกันนะครับ แล้วก็ ฝึกฝนความคล่องตัวอะไรพวกนี้นะเพื่อให้เกิดความชัดเจนอะไรพวกนี้นะซึ่งมันจะแตกต่างกันเวลาเราฝึกเวลาเราเรียนรู้พวกของตำแหน่งของสเกลเนี่ย หลายคนหลายคนจะไปในเรื่องของการฝึกฝนทักษะเลยนะครับ คือข้ามเลยนะครับ เราต้องทบทวนสเกลจนกว่ามันจะแบบว่าจำได้ก่อนนะ โดยการอาจจะลองหาวลีต่างๆมาไล่ดูโดยที่ยังไม่ต้องเร็วมากนะครับ เดี๋ยวความเร็วมันจะตามมาเองถ้าในเรื่องของความ relax ความสบายอะไรมันรู้จักการ movement ที่ดีอ่ะเดี๋ยวความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นเองนะครับ ตอนนี้ในเบื้องต้นสำหรับคนที่ฝึกกีตาร์เนี่ยก็ต้องจดจำในเรื่องของตำแหน่งช่องที่เราจะเล่นนะครับ ทฤษฎีความรู้ต่างๆ โดยการเล่นอย่างช้าๆ เพื่อที่เราจะได้ฟังเสียงในการเล่นเหล่านั้นด้วยนะครับ เพราะสเกลเนี่ยมันมีเป็นช่องเต็มไปหมดเลยนะครับ วิธีการไล่ไหนที่จะสามารถทำให้เราไล่ได้โดยที่ไม่ต้องมองอะไรเงี้ย เราจะมีคอนเซปต์ในการวางว่า เอ้ย ถ้าเราแจมคีย์สมมติผมเปิด backing track ในคีย์ที่มันเป็นลักษณะของคีย์แปลกๆนะฮะ อย่างเช่นอ่ะผมเปิดอ่า E flat เข้ามาเนี่ย คือบางคนเปิด E flat มาปุ๊บแจมไม่ได้ก็มีนะครับ อ่าลองดูนะ E flat นะ เหมือนอย่างคอนเซ็ปต์ที่ผมมองเนี่ย เวลาแจมเนี่ย เรามองไปที่ตัว root ก่อนเลยนะ อันนี้มันเป็น E flat minor มันเหมือนกับเล่นเป็นโหมดนะฮะนี่ เนี่ย เนี่ยมันก็ตรงกับ E flat ตรงนี้พอดี E flat minor นะ เนี่ย ก็ใช้เป็นคอนเซปต์ C shape เมื่อกี้นี้นะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้อ่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่น E flat หรอกแต่ว่าเวลาที่แจมเราก็ อาศัยไต่เอาในเรื่องของ pattern form แล้วก็ใช้ความเคยชินนะฮะที่เหลือเดี๋ยว ลักษณะของ basic ที่เราฝึกมาทั้งหมดเนี่ยมันออกมาเองนะครับเนี่ยเราก็มองก่อนเมื่อกี้ผมลืมดูว่า ผมใช้ backing track E flat minor E flat นี่ไง E flat minor จริงด้วยนะครับ โอเค ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นถ้าเราอยาก improvise มันก็ต้องวางแผนการฝึกก่อนนะครับ เรียนรู้สเกลต่างๆนะครับ ฝึกสเกล ถ้าเรายัง improvise เรายังต้องมานั่งจำสเกลอยู่นั่นแสดงว่าวิธีการฝึกเราบางทีมันมันไม่ใช่ละ มันมีวิธีการไล่สเกลที่สามารถทำให้เราแบบจำได้ทั้งคอแบบต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องมองคออยู่นะครับ อ่าเพียงแต่ว่าเราจะหาระบบนั้นเจอไหมนะ <laughs> เออ แล้วก็มีพวกลักษณะการฝึกเทคนิคอะไรพวกนี้เนี่ยว่าเราจะเอ้ยความคล่องตัวมันสร้างจากอะไรอะไรพวกนี้เนี่ยโอเค นะครับฝากไว้ใครอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองทาง YouTube นะครับก็ ดีนะฮะประหยัดเงินดีแต่ถ้าใครมีทุนทุนทรัพย์ในการเรียนรู้สักพันหนึ่งอะไรเงี้ย ลงทะเบียนเรียนนะครับคอร์สของผมแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองเรียนรู้ทุกเรื่องเนี่ยที่ผมสอนเนี่ย นะครับสอน ง่ายแบบฝึกหัดเนี่ยไม่มีใน YouTube นะฮะ พรีเมียมกว่าเยอะนะครับในเรื่องของคำอธิบายเอกสารต่างๆการลำดับการเรียนรู้นะครับถือว่าซื้อเวลาไปนะครับซื้อเวลาการเรียนรู้ไปนะครับก็สามารถที่ติดต่อมาทางเพจได้นะครับใครที่สนใจลงทะเบียนเรียนโอเคลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ